Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไม
ฉันคิดว่าเธอดูข่าวนี่ตื่นมาเล่นเกม
อ้าว ฝึกสมองตอนเช้านะเล่นเกมเนี่ย
สมองอะไรของเธอเสียเวลาแทนที่จะเอาเวลาดูทีวีก็ยังดีอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้
ตีอีกแล้วนะ นี่พี่ผมว่าเล่นเกมเนี่ยมันฝึกสมองนะ จริงๆเกมประเภทเนี้ย
มีด้วยเหรอ
ผมมีมีน้อยหน่อยแต่ก็ยังมี อย่างนี้ไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับหลายคนบอกนะครับว่าเล่นเกมมันติดมันไม่ดีแต่ว่าในบางแง่มุมเกมมันฝึกสมองหรือไม่อย่างไรครับ นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ
Did you know
เมื่อพูดถึงการเล่นเกมแล้ว เราก็จะนึกถึงความสนุกสนาน แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่นะครับที่รู้สึกว่าการเล่นเกมเป็นเรื่องไร้สาระทำให้เด็กนั้นติดเกมขี้เกียจและเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์แต่ทราบหรือไม่ครับว่าการเล่นเกมก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับและหลายคนก็ตั้งคำถามว่าการเล่นเกมทำให้เราฉลาดขึ้นได้จริงหรือเปล่าการเล่นเกมในระยะเวลาที่เหมาะสมเป็นประจำจะช่วยพัฒนาสมองได้เนื่องจากเราต้องใช้สมองส่วนต่างๆในการคิดวิเคราะห์และจดจำมันจะไปช่วยปรับปรุงพัฒนาและฝึกสร้างการเรียนรู้ให้กับสมองของเราสมองที่ว่านี้มีสามส่วนคือ Hippocampus ช่วยควบคุมการเรียนรู้และความจำ Prefrontal Cortex ทำหน้าที่คิดทบทวนทำความเข้าใจในกฎเกณฑ์ต่างๆและ Cerebellum ช่วยควบคุมกระบวนการความคิด และช่วยในเรื่องของการเรียนรู้ที่สลับซับซ้อนเช่นการวางแผนเชิงกลยุทธ์งานวิจัยยังบอกอีกด้วยว่าการเล่นเกมแอคชั่นยังช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมประสาทสัมผัสและการเคลื่อนไหว หรือช่วยให้การมองเห็นและการเคลื่อนไหวของมือนั้นสอดคล้องกันครับขณะเดียวกันในด้านการมองเห็น ผู้ที่เล่นเกม ห้าถึงสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์สามารถมองเห็นรายละเอียดของสิ่งเล็กๆได้ดียิ่งขึ้นแถมยังเพิ่มความสามารถในการแยกลำดับสีเทาได้ดีขึ้นนอกจากนี้ผลดีต่อสมองอื่นๆคือ เพิ่มทักษะในการอ่านหนังสือได้เร็วและแม่นยำขึ้นหรือการชะลอความแก่ของสมองในกลุ่มของคนชราและคลายความเครียดได้เอ๊ แล้วเล่นวิดีโอเกมยังไงถึงจะดีล่ะครับอย่างที่ทราบกันนะครับว่า พอดีคือหัวใจสำคัญครับการเล่นเกมไม่ควรเล่นนานจนเกินไปนะครับ เล่นวันละสามสิบนาทีก็ถือว่าเพียงพอแล้วนอกจากนี้การเลือกเกมก็สำคัญไม่แพ้กัน ทั้งรูปแบบและเนื้อหาควรเลือกเล่นเกมที่มีความสร้างสรรค์และเหมาะสมกับวัยด้วย แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆจงจำไว้นะครับว่าเล่นแต่พอดี วันละประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็พอนะครับสิบชั่วโมงแบบที่ข่าวออกไปนะครับเกินพอดีนั่นคือติดเกม Did you know ไม่สนับสนุนนะครับไม่สนับสนุนพี่ครับพี่ ไหนว่าไม่เล่นเกมไง ไหนว่าไม่เล่นเกมไงไม่ไปทำงานไง
แป๊บหนึ่ง
พัฒนาสมองบ้างก็ดีนะครับแบบพี่นาครับนี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ครั้งที่สองแล้วนะ ท่านผู้ชมติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับ
เธอว่าฉันสมองน้อยเหรอ
สามแล้วนะ Facebook Twitter อีเมลมีจดหมายมาผมและพี่นาและพี่นิ่มคอยอยู่นะครับ อย่าติดเกมนะครับย้ำครับสามสิบนาทีพอสวัสดีครับ
Did you know?